อยากให้น้องสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ ก็กังวลใจแค่ว่ากลัวจะฝึกทำคณิตศาสตร์ไม่ทัน
น้องอยากเข้ากำเนิดวิทย์ค่ะ การเตรียมตัวของเขาค่อนข้างที่จะน้อยนะ
เรื่องการเตรียมความพร้อมครับ เวลาเหลือน้อยมาก
น้องเขาเพิ่งอยู่ม.2 คุณแม่ก็เลยมาดูมาศึกษาก่อนนะคะ
ความกังวลใจเรื่องการอ่านเตรียมตัวในการสอบไม่ทันนะคะ แล้วก็การแบ่งเวลาของน้องอะค่ะ
วางใจแล้วก็เชื่อใจค่ะใน OnDemand อยากให้เขาหาประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอติวเตอร์ดังๆ ดีๆ
เชื่อมั่นใน OnDemand เพราะว่าพี่ชายเขาตอนนี้ก็คืออยู่แพทย์เชียงใหม่เขาก็เรียน OnDemand มาตลอดตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.ปลายค่ะ
พี่ชายเขาเรียนที่กำเนิดวิทย์มาติวที่ออนดีมานด์แล้วตอนนี้อยู่ปีหนึ่งวิศวะคอมจุฬาค่ะ ก็ติวกับออนดีมานด์มาตลอด ก็เลยเดินตามรอยพี่ค่ะ